มองอย่างไรกับการศึกษาของประเทศไทยครับ ทราบข่าวมาว่ามีหลาย ๆ โรงเรียนขอไปดูงาน Next Step นะครับ มองภาพอย่างไร
ท่านต้องสร้าง passion
สวัสดีครับ กลับมากับ อี พี ที่ สาม นะครับ กับการสัมภาษณ์ผู้บริหารสถานศึกษาผู้เป็นแบบอย่างครับ ดรพยัติกาฉายถวิล หญิงเหล็กของโรงเรียนบ้านหนองนาเวียงที่ทำให้ระบบการศึกษาภาษาของประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นทั่วโลกเลยครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ มาคุยกับอาจารย์ป๊อปปี้กันว่า Next step นะครับ หลังจากที่เธอเป็นครู เป็นครูน้อย step ขึ้นมาเป็นครูใหญ่ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา นอกจากประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานในการเป็นครูแล้ว เป้าหมาย step ต่อไป มองอย่างไรกับชีวิตตัวเอง และมองอย่างไรกับการศึกษาของประเทศไทยครับ
เราอยากอุทิศตนนะคะให้ให้กับการศึกษา คือเราอยากจะเป็นผู้นำในการที่เราจะสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ครับ อืม ครับ
หลายๆด้านไปร่วมกัน
นอกจากเราเองอยากจะพัฒนาเครือข่ายแล้วเราจะทำอย่างไรที่จะช่วยพัฒนาเพื่อนๆครู แล้วก็รวมไปถึงทำอย่างไรเด็กๆที่ฟังรายการเราอยู่เนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองครับ ในมุมมองของคนที่มีประสบการณ์แบบเรา
คือโดยปกติเนี่ยก็จะมีเครือข่ายโรงเรียนที่เขาสนใจนะคะเราก็จะคอนเนคกันตลอด
ครับ
ทีนี้เราก็เป็นที่ปรึกษาให้ได้นะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบให้ได้แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์หลายๆอย่าง
อืม ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อย่างนี้นะคะ
โอ้โห ขนาดโรงเรียนบ้านหนองนาเวียงนะครับ อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด ทราบข่าวมาว่ามีหลายๆโรงเรียนจากทั่วประเทศเลย ขอไปดูงานใช่ไหมครับไปเยี่ยม
ใช่ค่ะ
แล้วทางเราเนี่ยมีวิธีการหรือมีการแชร์ข้อมูลอย่างไรบ้างกับ กับ กับเครือข่ายของโรงเรียนอื่นๆนะครับ
ค่ะเครือข่ายของเราเนี่ยคือบางบางส่วนที่เขามาที่โรงเรียนได้ เราเราก็จะดูแลแต่ว่าเราจะมีการบริหารจัดการอย่างไรที่ในการดูงานนั้นจะไม่ได้กระทบกับการเรียนการสอนของคุณครูและเด็กๆใช่เราเราก็มีการบริหารจัดการคือเรียนโดยปกติคุณครูอาจและผู้บริหารอื่นอาจจะมาดูตอนที่เราจัดกระบวนการเรียนรู้
ครับ อืมอืมอืมนั่นสิ ครับ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคุณครูที่จะพารับผิดชอบโดยที่ตัวผู้บริหารเองนะคะแล้วตอนนี้เครือข่ายเรามีการสร้างเครือข่ายไปที่หลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศเวียดนามนะคะเห็นในเน็ตประเทศไทยว่าเอาไปใช้เนี่ยสามร้อยกว่าโรงนะคะ
อืม โอ้โห
แล้วก็ประเทศลาวประเทศพม่าโรงเรียนในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะคะของของพระกนิษฐา
ครับผม เรียกว่า เอ อี ซี เนี่ยไปหลายประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นแบบอย่างจริงๆครับ และเป็นความภาคภูมิใจของทั้งคนไทยนะครับ แล้วก็อาเซียนที่มีครูตัวเล็กๆ คนนี้นี่สร้าง Impact มหาศาล และเป็นแบบอย่างให้ใครหลายคนนำไปเป็นต้นแบบ แล้วก็ไปพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนารูปแบบวิธีการเรียนการสอนแบบใหม่ จนทำให้เกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ทีนี้อยากจะถามว่า next step นะครับ มองภาพอย่างไรจะพัฒนาไประดับต่อไป และรวมถึงของในพื้นที่ของประเทศไทยด้วยครับ ในมุมของการศึกษา
ทีนี้โรงเรียนของเราเนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก
ครับ อือฮึ
แต่เราก็เริ่มเชื่อมโยงใช้ภาษาอังกฤษเป็นประตูเปิดแล้วเปิดทางตอนนี้คือโรงเรียนเราอาจจะมีครูน้อยตอนนี้กลายเป็นขนาดกลางแล้วนะคะจากเล็ก
ครับ มีมี มีครูกี่คนนะตอนนี้
เอ่อตอนนี้สิบสี่สิบ
ครู สิบสี่ คนแล้วจากเรามีสาม
ใช่จากสามใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นักเรียนมีกี่คนฮะ
เอ่อร้อยหกสิบห้าคน
จาก ห้าสิบ คน
ห้าสิบใช่ห้าสิบ สามใช่
โอ้โฮ
แล้วทีนี้นอกจากนั้นครูเราไม่ได้มีแค่ในโรงเรียนนะคะ
อา
เรามี connection ที่เราไปได้ครูจากมหาวิทยาลัย Oxford University Massey University สถาบัน
โอ้โฮ
เอ่อ เอ็ม ไอ ที แล้วก็หลายๆเครือข่ายที่ไม่ได้เอ่ยก็มีเยอะมาก เพราะว่าเรามีได้ทุน
ครับ
สเต็ม ออนไลน์ เราก็สร้างเครือข่ายโดยที่เรามีคุณครูมาสอนสดจากผู้เชี่ยวชาญเลย
สอนสด แต่ว่าสอนแบบออนไลน์แล้วก็มีการ
จากออนไลน์
participate ระหว่าง Two way
ร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียนระหว่างผอ.กับนักเรียนที่นั่นนะคะใช้ผู้เชี่ยวชาญมาให้เฉพาะเลยใช่
อ๋อ ที่นู่นเลย สุดยอดมาก แล้วเราสร้างเครือข่ายยังไง เพราะว่าโรงเรียนเราหนูอยู่ อยู่ศรีสะเกษ
อืม
แล้วไปติดต่อยังไงครับ?
คือจากภาษาอังกฤษนะคะที่ที่เรามีผอ.อาจจะได้ได้บ้างแต่ว่าไม่ได้เก่งภาษา
เออ เก่งแล้ว <chuckles>
เราเราก็ connection แบบว่ามีเครือข่ายจากที่เราได้ทุน
อือ ๆ
Massey University ก็คือมีเครือข่ายนักการศึกษาทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เชื่อมต่อไปอัตโนมัติ
ครับ ครับ อืม อ๋อ
ใช่ แล้วเราก็มีเป้าหมายที่ท่านถามนะคะว่าจะมีเป้าหมายอย่างไรของหนองนาเวียงตอนนี้เราใช้ภาษาอังกฤษไปเชื่อมต่อตอนนี้เรามองไม่ใช่มองแค่ในโรงเรียนในแค่ในชุมชนหรือว่าในจังหวัดแต่เราต้องมองในโลกแล้วว่าเพราะเราเป็นประชาคมโลกเราก็ทำยังไงที่เราจะเอาคุณภาพการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพที่ยั่งยืน
ครับ อืม
อี เอส ดี อ่ะ
ครับ
เพราะมันเป็นจุดที่มันจะสามารถเชื่อม เอส ดี จี
ครับ
เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด โกเนี่ยให้มันประสบผลสำเร็จได้นั่นคือผู้เรียนน่ะมีส่วนสำคัญมากๆที่จะต้องมี
อือๆ
competency ในเรื่องนี้เฉพาะครูก็ต้องมี competency ในเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้บริหารเช่นกันที่เราจะขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนไปสู่
ครับ
เอส ดี จี ด้วยกันโดยใช้ภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย อยากจะปรบมือให้ดัง ๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจแม้แต่เราเองนะครับ ผมเองนี่ก็ออกมาจากวงการการศึกษานานแล้ว พอเห็นครูแบบนี้ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจแทนน้อง ๆ นักเรียนในปัจจุบัน แล้วก็เรามั่นใจนะครับว่าบุคลากรดี ๆ แบบนี้ ถ้าสามารถปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้ แล้วก็มีทัศนคติที่ดี จะสามารถสร้าง Impact ส่งต่อองค์ความรู้ และวิธีการพัฒนาทั้งนักเรียน องค์กร สถานศึกษานะครับ มันจะเกิด Impact ในการเปลี่ยนแปลงมหาศาล ภาพเหล่านี้อยากจะให้เกิดขึ้นมาก ๆ ในประเทศไทยของเรา อยากจะให้ประเทศไทยมีครูดี ๆ แบบนี้นะครับ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในอนาคต และที่สำคัญนะครับ ความยั่งยืนจะเกิดขึ้น เมื่อเราทุกคนร่วมคิด ร่วมสร้าง และร่วมลงมือปฏิบัติครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจทั้งตัวผมเองนะครับ อาจารย์ป๊อปปี้ และคนที่ชมอยู่ทางบ้านทุก ๆ คนเลยนะครับ และก็ท้ายนี้อยากจะให้อาจารย์ป๊อปปี้ครับ ฝากบอกทั้งนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา รวมกับครูหน่อยครับว่าทำอย่างไรเราจะเป็นกำลังใจให้เขา เป็นแรงบันดาลใจให้เขา ให้เขาสามารถทำแบบเราให้จงได้
ท่านต้องสร้าง passion
ครับ
เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แล้วก็ท่านก็ดำเนินการไปสู่เป้าหมายที่ท่านกำหนด
อืม
แล้วท่านก็คิดว่าการศึกษาเนี่ยคือทุกคนต้องเห็นความสำคัญของการศึกษา เพราะเพราะการศึกษามันสามารถที่จะไปสู่
ครับ ครับ
ความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพในทุกๆด้าน
อืม
ซึ่งโลกปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองทุกอย่างเลยนะคะสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
ก็ฝากในเรื่องของอ่าการพัฒนาคุณภาพของตนเองให้ได้ยั่งยืนเพื่อไปสู่เป้าหมาย เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด โกด้วยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ และสำหรับวันนี้นะครับ รายการของเรานะครับ ครบสมบูรณ์แบบจริงๆครับ Dr.Kid+ ผู้ชายคิดบวก ที่ได้กรุณาได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษนะครับ อาจารย์ ดรพยัคฆิกาฉายถวิลครับ ซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่เข้มแข็งและแกร่งมากๆครับ ที่เปลี่ยนแปลงการศึกษาของโรงเรียนเล็กๆนะครับ โรงเรียนบ้านหนองนาเวียง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ให้กลายเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และก้าวไปสู่ระดับ เอ อี ซี หรือ Southeast Asia ได้เลยนะครับ และวันนี้นะครับ เธอไม่เพียงแต่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ได้รับชมรายการ Dr.Kid ในวันนี้ครับ แต่ผมมั่นใจครับว่าเธอเองนะครับจะเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงของคนเป็นครูนะครับ เป็นแม่พิมพ์ของชาติที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ชมรายการอยู่ในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจกับอาจารย์โรงเรียนบ้านหนองนาเวียง แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ชีวิตคิดบวก by Dr.Kid ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย